ไปนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือเรื่องของรายการเปิดบัญชีนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทราบความหมายของรายการเปิดบัญชีก่อนว่าคืออะไรนะคะ รายการเปิดบัญชีนะคะ หมายถึงรายการแรกหรือรายการวันที่หนึ่งของเดือน ในการบันทึกสมุดรายวันทั่วไป แต่ต้องเป็นรายการลงทุนเท่านั้นที่จะนำมาบันทึกได้ในรายการเปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะ กรณีแรกนะคะก็คือการลงทุนครั้งแรกค่ะ กับกรณีที่สองคือการเริ่มรอบระยะเวลาใหม่นะคะ หรือว่างวดบัญชีใหม่ เรามาศึกษากันในกรณีแรกก่อนนะคะ ว่าการลงทุนครั้งแรกคืออะไรเป็นอย่างไร แล้วบันทึกบัญชีอย่างไร กรณีที่หนึ่งนะคะ การลงทุนครั้งแรกมีการบันทึกบัญชีดังนี้ หัวข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือการนำเงินสดเพียงอย่างเดียวมาลงทุนนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายหมึกนำเงินสดมาลงทุน สามหมื่น บาท เราก็ทำการบันทึกลงในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ หน้าที่หนึ่งนะคะ อ้างอิงหน้าที่หนึ่ง เราก็นำพศค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาใส่ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ วันที่วันที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็วิเคราะห์รายการค่ะ รายการแรกนะคะ วิธีการบันทึกสมุดรายวันเนี่ย คือเราจะต้องบันทึกรายการเดบิตก่อน จึงไปบันทึกรายการเครดิตได้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเราเจอบัญชีอะไรบ้างในรายการตรงนี้ ก็ต้องอาศัยหลักการวิเคราะห์รายการค้านะคะ รายการแรกที่บัญชีแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ย คือบัญชีเงินสด นำเงินสดมาลงทุน ถ้านำมาลงทุนสินเงินสดเนี่ยเป็นสินทรัพย์เพิ่ม ถ้านำมาลงทุน ก็แปลว่าสินทรัพย์มันเพิ่มเข้ามานะคะ วิธีการใส่นะคะ สินทรัพย์เพิ่มอยู่ทางด้านเดบิตค่ะ เราก็ใส่เงินสดนะคะ ชิดเส้นค่ะ ถ้าเป็นด้านเดบิตจะใช้วิธีการชิดเส้นนะคะ ทางบัญชีเขาจะไม่เขียนว่า ดี อาร์ เงินสดนะคะ แต่เขาจะใช้หลักก็คือชิดเส้นก็คือเดบิต เยื้องเข้าไปก็คือเครดิต ทีนี้ใส่เลขที่บัญชีค่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเลขที่บัญชีมาจากที่ไหน เอามาได้อย่างไร ทำไมจึงเป็นเลขนี้ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปศึกษาในหัวข้อของการจัดผังบัญชีได้นะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกันหมดเลยในเรื่องที่เรียนไปนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็กลับเข้ามาสู่เรื่องของเรานะคะ เมื่อใส่เลขที่บัญชีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินค่ะ ด้านเดบิตนำเงินสดมาลงทุน สามหมื่น บาทนะคะ เราก็ใส่ค่ะ สามหมื่น บาท ทีนี้บัญชีที่เราเจอบัญชีที่สองมาลงทุนนำมาลงทุนแปลว่าจะต้องมีทุนค่ะ ทุนของนายหมึก เพราะว่านายหมึกเป็นคนนำเงินสดมาลงทุนนะคะ เราก็ใส่ว่าทุนนายหมึกนะคะจำนวนเงิน ใส่เลขที่บัญชีก่อนนะคะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ สามหมื่น บาท ถ้าใส่เดบิตไป สามหมื่น บาท เครดิตก็ต้อง สามหมื่น บาท เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยจำนวนเงินจะต้องเท่ากันนะคะ เมื่อไม่มีรายการเดบิตหรือเครดิตแล้ว เราก็เขียนคำอธิบายรายการนะคะ ว่านายหมึกนำเงินสดมาลงทุนนะคะ ก็จะเป็นทราบดีว่าอ่ะเดบิตเงินสด เครดิตทุนนายหมึกมาจากอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นอธิบายแบบสั้นๆนะคะ เขียนแบบสั้นๆ แต่ว่าต้องได้ใจความด้วยนะคะ แล้วเมื่อจบหนึ่งรายการถ้าบันทึกในสมุดเนี่ย เขาจะใช้ปากกาสีแดงนะคะ ขีดเส้นปิดนะคะ เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือจบหนึ่งรายการหนึ่งวันแล้วในหนึ่งวันมีรายการอะไรบ้างจบแล้วนะ ทีนี้เราไปดูในข้อที่สองนะคะ ก็คือการนำเงินสดและสินทรัพย์อื่นมาลงทุน กรณีเมื่อกี้เนี่ยข้อเมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่านำเงินสดอย่างเดียวมาลงทุน แต่กรณีนี้คือมีสินทรัพย์อื่นด้วยที่นำมาลงทุนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการบันทึกรายการที่มีรายการเดบิตหรือเครดิตมากกว่าหนึ่งบัญชีนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายหมึกนำเงินสด สามหมื่น บาท อุปกรณ์ สองหมื่นห้าพัน บาท และอาคาร สองแสน บาทมาลงทุน ตรงนี้นะคะเราก็ทำการบันทึกค่ะ ใส่พศค่ะ ใส่เดือนค่ะ ใส่วันที่ค่ะ แล้วเราก็วิเคราะห์นะคะ เขาบอกว่ามันจะต้องมีรายการเดบิตหรือรายการเครดิตเนี่ยมากกว่าหนึ่งบัญชี เรามาวิเคราะห์กันค่ะ เงินสด อุปกรณ์ อาคาร ตรงนี้เนี่ยจัดเป็นสินทรัพย์หมดเลย แต่สินทรัพย์เพิ่มหรือลดก็ต้องมาดูกันต่อค่ะ เงินสด อุปกรณ์ อาคาร มาลงทุน มีคำว่ามาลงทุนก็จะเป็นสินทรัพย์เพิ่ม เพิ่มเข้ามาในกิจการ เพราะว่านำไปลงทุนในกิจการ แล้วก็บันทึกค่ะ ทีนี้จะบันทึกเงินสดก่อนหรืออุปกรณ์ก่อนหรืออาคารก่อน ตรงนี้เนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับการจัดผังบัญชีนะคะ ในเรื่องของสภาพคล่อง ซึ่งเงินสดเนี่ยมีสภาพคล่องกว่าทั้งหมดเลย ทั้งมีสภาพคล่องกว่าอุปกรณ์และอาคารนะคะ ใส่เลขที่บัญชีค่ะ ด้านเดบิต ใส่จำนวนเงินด้านเดบิตนะคะ เงินสด สามหมื่น บาทค่ะ เราก็ใส่นะคะ บัญชีที่สอง อุปกรณ์นะคะ จะมีสภาพคล่องกว่าอาคาร เราก็ใส่เลขที่บัญชีค่ะ เดบิตนะคะจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินลงไป และอาคารเนี่ยมีสภาพคล่องน้อยที่สุดกว่า มีสภาพคล่องน้อยกว่าเงินสดและอุปกรณ์นะคะ เราก็ใส่เป็นลำดับถัดมาลำดับสุดท้าย ใส่เลขที่บัญชีค่ะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ สองแสน บาท ทีนี้มันจะต้องมีบัญชีเครดิตด้วย เราก็ต้องมานั่งหากันนะคะว่าบัญชีเครดิตมีอะไรบ้าง เขาบอกว่านำมาลงทุน เราบันทึกไปหมดแล้ว ไอ้สิ่งที่นำมาลงทุนเรา ถ้านำมาลงทุนเนี่ยจะต้องมีทุนค่ะ ส่วนของเจ้าของทุนของนายหมึกนะคะ เราก็ต้องใส่ทุนนายหมึก ใส่เลขที่บัญชี ทีนี้เขาไม่ได้กำหนดจำนวนเงินของทุนมาให้ วิธีการหาต้องอาศัยหลักสมการบัญชีนะคะ ซึ่งหลักสมการบัญชีวิธีการหาทุนหรือส่วนของเจ้าของ ก็คือจะต้องนำสินทรัพย์ทั้งหมดของกิจการมาลบกับหนี้สิน แต่ในกรณีนี้ที่ยกตัวอย่างมาเขาไม่มีหนี้สินนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่สินทรัพย์ สินทรัพย์ตรงนั้นแหละนำมาบวกกันทั้งหมด ก็จะเท่ากับจำนวนเงินใน ส่วนของเจ้าของหรือว่าทุนนะคะนำ สามหมื่น บาท บวกกับ สองหมื่นห้าพัน บาท บวกกับ สองแสน ออกมาได้เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็คือทุนนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีรายการเครดิตแล้วเราใส่คำอธิบายรายการได้เลยนะคะ นายหมึกนำเงินสดและสินทรัพย์มาลงทุนจบหนึ่งรายการ เราก็ทำการขีดเส้นปิด หัวข้อที่สามนะคะ ก็คือนำเงินสดสินทรัพย์อื่นและหนี้สินมาลงทุน ซึ่งกรณีแรกนำเงินสดเพียงอย่างเดียวมาลงทุน กรณีที่สองนำเงินสดสินทรัพย์อื่นมาลงทุน กรณีที่สามนำเงินสดสินทรัพย์และหนี้สินมาลงทุนก็คือสามอย่าง โดยบันทึกสินทรัพย์ด้านเดบิตให้หมดก่อนนะคะ แล้วถึงจะทำการบันทึกหนี้สินแล้วตามด้วยทุน ทุนจะอยู่สุดท้ายนะคะ ถ้ามี ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายหมึกนำเงินสด สามหมื่น บาท อุปกรณ์ สองหมื่นห้าพัน บาท อาคาร สองแสน บาท และเจ้าหนี้ หนึ่งหมื่น บาท เงินกู้ธนาคาร ห้าหมื่น บาท มาลงทุน เขาบอกให้บันทึกสินทรัพย์ด้านเดบิตให้หมดก่อน เราก็ต้องมานั่งหาสินทรัพย์ก่อน ก็สินทรัพย์นะคะ คล้ายกับกรณีเมื่อกี้ มีเงินสด อุปกรณ์ อาคาร ตรงนี้จัดเป็นสินทรัพย์ค่ะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าสินทรัพย์มันเพิ่มหรือลด ทั้งหมดนี้เขานำมาลงทุน เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่ม การลงทุนคือการเพิ่มนะคะ เงินสดเพิ่ม อุปกรณ์เพิ่ม อาคารเพิ่ม สินทรัพย์เพิ่มอยู่ทางด้านเดบิต เราก็ทำการบันทึกนะคะ อ่า ใส่พศให้เรียบร้อย ใส่เดือน แล้วก็ใส่วันที่ รายการแรกเงินสดค่ะ เพราะว่ามีสภาพคล่องที่สุด ใส่เลขที่บัญชีค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะคะ สามหมื่น บาทค่ะ ทางด้านเดบิต อุปกรณ์มีสภาพคล่องถัดมาจากเงินสดนะคะ ใส่จำนวนเงิน ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ในฝั่งเดบิต อาคารมีสภาพคล่องรองลงมา ใส่เลขที่บัญชีค่ะ จำนวนเงิน สองแสน บาท อาคารมีค่า สองแสน บาท แล้วก็ทีนี้บันทึกเดบิตหมดแล้ว สินทรัพย์ด้านเดบิตหมดแล้ว แล้วจึงบันทึกหนี้สิน เราก็ต้องมาหาเขามีหนี้สินไหมหนี้สินก็คือเจ้าหนี้เงินกู้จัดเป็นหนี้สิน นำมาลงทุนแปลว่าหนี้สินเพิ่มอยู่ทางด้านเครดิต เราก็ต้องดูว่าเจ้าหนี้หรือเงินกู้เนี่ยมันมีสภาพคล่องในเรื่องของการจัดผังบัญชีนะคะ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ เจ้าหนี้เนี่ยมันจะมีสภาพคล่องกว่าเงินกู้ธนาคาร ใส่เลขที่บัญชีค่ะ ทางด้านเดบิตนะคะ ก็คือเจ้าหนี้ หนึ่งหมื่น บาท เอ่อ ขออภัยนะ ทาง ขออภัยนะคะ ทางด้านเครดิตนะคะ จะอยู่ทางด้านเครดิต ใส่จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เงินกู้ธนาคารนะคะ สภาพคล่องถัดมา ใส่เลขที่บัญชีค่ะ จำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท ทีนี้อย่างสุดท้ายนำมาลงทุนก็ต้องมีทุนค่ะ ทุนจะอยู่สุดท้ายตามด้วยทุน เราก็ใส่ค่ะ ทุนนายหมึกนะคะ ใส่เลขที่บัญชี วิธีการหาทุนค่ะ อย่างที่บอกไปว่าต้องอาศัยสมการบัญชีคือสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะ มาลบกับ เอ่อ นำมาลบกับหนี้สินนะคะ ก็คือตรงนี้บวกกันแล้วถึงนำไปลบกับทั้งหมดตรงนี้บวกกัน พอลบกันออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ก็คือจำนวนของทุนนายหมึกนะคะ ตรงนี้เมื่อบวกกันออกมาแล้ว กับตรงนี้เมื่อบวกกันออกมาแล้ว จำนวนเงินมันจะต้องเท่ากัน ถ้าเท่ากันแปลว่ารายการถูกต้อง ไม่มีรายการเครดิตแล้วนะคะ เราก็ทำการ เอ่อ เขียนคำอธิบายรายการนะคะ ก็คือนายหมึกนำเงินสดสินทรัพย์และหนี้สินมาลงทุน เมื่อจบหนึ่งรายการแล้วนะคะ จึงขีดเส้นปิด ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกรณีที่สองนะคะ คือการเริ่มรอบระยะเวลาใหม่ หรือว่างวดบัญชีใหม่นะคะ แปลว่ามีการลงทุนครั้งแรกเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นการเปิดรอบบัญชีใหม่ของ เอ่อ เอ่อ ของธุรกิจนะคะ หรือว่าร้านค้านะคะ อ่า ตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้านมั่งมีมียอดคงเหลือยกมาดังนี้ แปลว่าร้านมั่งมีเนี่ย ร้านค้าของมั่งมีนะคะ มีการลงทุนครั้งแรกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเป็นยอดยกมานะคะ ก็คือยอดคงเหลือจากการเปิดบัญชีของรอบที่แล้ว ยกมาในรอบบัญชีใหม่นะคะ งวดใหม่บัญชีเงินสดของร้านมั่งมีนะคะ เหลือ สี่หมื่นห้าพัน บาท เงินฝากธนาคารเหลือ สองหมื่น บาท อุปกรณ์เหลือ สี่หมื่นห้าพัน บาท เจ้าหนี้เหลือ สามหมื่น บาท และทุนนายมีเหลือ หนึ่งแสน บาท เราก็ต้องนำรายการยอดคงเหลือดังนี้ไปบันทึกในสมุดรายวันนะคะ ในรอบใหม่ตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ วันที่หนึ่งมกราคมตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เท่านี้นะคะ ร้านมั่งมีมียอดคงเหลือยกมาดังนี้ ตรงนี้ค่ะ เป็นยอดเท่ากับเมื่อกี้เลยที่บอกไปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เพราะว่ามันอยู่คนสไลด์ คนละสไลด์กัน บางคนอาจจะงงนะคะ ก็เลยยกมาให้ตรงนี้ อ่าแล้วก็ทำการบันทึกค่ะ โดยที่ใส่พศค่ะนำมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เดือนค่ะ มกราคม แล้วก็ใส่วันที่ค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ เราก็ ต้องมาดูก่อน เขาบอก เออมันจะใช้กับคล้ายกับหัวข้อที่สามเมื่อกี้เลยค่ะ คือมันมีทั้ง เงินสด มีทั้งสินทรัพย์ มีทั้ง เอ่อ หนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของ เพราะฉะนั้นเราต้องบันทึก สินทรัพย์ทางด้านเดบิตให้หมดก่อน แล้วก็มาดูค่ะ สินทรัพย์เดบิตมีอะไรบ้าง มีเงินสด มี มีเงินฝากอุปกรณ์นะคะ ทั้งสามอย่างนี้เนี่ยจัดเป็นสินทรัพย์ค่ะ ทำมาลงทุนแปลว่ามันเป็นสินทรัพย์เพิ่มยอดคงเหลือนะคะ เราก็ทำการบันทึกค่ะ เงินสดนะคะ เป็นสินทรัพย์เพิ่ม เดบิต ชิดเส้นค่ะ ใส่เลขที่บัญชีค่ะ เท่าไหร่คะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทางด้านเดบิต เราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เงินฝากธนาคารนะคะ ใส่เลขที่บัญชีค่ะ จำนวนเงิน สองหมื่น บาทนะคะ เราก็ใส่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็ใส่ชื่อบัญชีอุปกรณ์ ใส่เลขที่บัญชีนะคะ จำนวนเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ทีนี้สินทรัพย์เดบิตเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูเจ้าหนี้ เจ้าหนี้นะคะ เป็นหนี้สินนำมาลงทุนก็คือเจ้าหนี้เพิ่ม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครดิต อยู่ทางด้านเครดิต แล้วก็เยื้องเข้าไปบันทึกเจ้าหนี้ค่ะ ใส่เลขที่บัญชี จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ทุนในมีนะคะ ใส่ค่ะอยู่ทางด้านเครดิต เพราะว่าเป็นการลงทุน ส่วนของเจ้าของเพิ่ม ใส่เลขที่บัญชีทีนี้ อันนี้ไม่ต้องอาศัยหลักสมการบัญชีนะคะ เพราะว่ามันเป็นยอดคงเหลือยกมาค่ะ เราใส่ได้เลยค่ะ หนึ่งแสน บาทนะคะ เมื่อ นำทั้งสามตัวนี้มาบวกกันแล้ว ยอดออกมาได้เท่านี้ กับสองตัวนี้บวกกันแล้วยอดออกมาได้เท่านี้ ยอดเท่านี้เท่านี้เนี่ย ตรงนี้มันจะต้องเท่ากันนะคะ ถ้าไม่เท่ากันแปลว่าเราบันทึกรายการใดรายการหนึ่งเนี่ยผิดนะคะ แล้วเมื่อจบแล้วไม่มีด้านเครดิตต่อแล้ว ไม่มีฝั่งเดบิตแล้ว ไม่มีเครดิตเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ให้ทำการเขียนในเรื่องของคำอธิบายรายการนะคะ ก็คือบันทึกรายการเปิดบัญชีด้วยยอดยกมา จบหนึ่งรายการขีดเส้นใต้ปิดได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่ สองจุดสอง นะคะ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กิจการได้รับค่ารายได้ค่าบริการ ห้าพัน บาท ผลการวิเคราะห์นะคะ สินทรัพย์เพิ่มเงินสด ห้าพัน บาท อยู่เดบิตค่ะ ส่วนของเจ้าของเพิ่มคือทุน ห้าพัน บาท เนื่องจากรับรายได้ รับรายได้นะคะ จัดอยู่ในส่วนของเจ้าของเพิ่มอยู่ทางด้านเครดิต คือมีลงทุนกับรับรายได้นะคะ เราก็มาทำการบันทึกบัญชีค่ะ ตรงนี้เนี่ยวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ ใส่วันนะคะ ใส่อย่าลืมใส่พศใส่เดือนใส่วันที่ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า ทีนี้เราเรียบร้อยแล้ว เราวิเคราะห์ออกมาแล้วตรงนี้ เงินสดใส่ได้เลยค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ จำนวนเงิน ห้าพัน บาท กับตรงนี้เราจะใช้ชื่อว่ารายได้ค่าบริการนะคะ เพราะว่าเรารับรายได้ค่าบริการ ใส่เลขที่บัญชีค่ะ แล้วก็ ใส่จำนวนเงินนะคะ ห้าพัน บาท ด้านเดบิตและเครดิตนะคะ จะต้องจำนวนเงินเนี่ยจะต้องต้องเท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็เขียนคำอธิบายค่ะว่ารับรายได้ค่าบริการเป็นเงินสด อันนี้คือต้องนึกถึงความเป็นจริงนะคะ เขาไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้มีบัญชีเงินสดบอกมา แต่เราก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงว่าเวลารับรายได้ค่าบริการเนี่ย ลูกค้าจะจ่ายจ่ายรายได้ค่าบริการให้เราเนี่ย จ่ายค่าใช้บริการเนี่ยเป็นอะไรนะคะ เป็นเงินสด อันนี้ก็คือต้องนึกถึงความเป็นจริงเป็นหลักอย่างที่เรียนไปแล้วในเรื่องของหลักการวิเคราะห์รายการค้านะคะ รายการที่ สองจุดสาม ค่ะ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กิจการกู้เงินจากธนาคาร สามหมื่นห้าพัน บาท ผลการวิเคราะห์ออกมาว่าสินทรัพย์เพิ่มเงินสด สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อยู่ทางด้านเดบิต กับได้หนี้สินเพิ่มเช่นกันค่ะ เพราะว่าไปกู้มาแล้ว กู้มาคือจะได้เงินสดเพิ่มเข้ามา แต่เช่นเดียวกันค่ะ จะมีหนี้สินเพิ่มคือเงินกู้ธนาคาร สามหมื่นห้าพัน บาท เช่นกัน อยู่ทางด้านเครดิตนะคะ หนี้สินเพิ่ม แล้วก็ทำการบันทึก บัญชีนะคะ ใส่พศค่ะ ใส่เดือน แล้วก็ใส่วันที่นะคะ แล้วเราก็บันทึกได้เลย เพราะว่าเราวิเคราะห์ไปแล้วว่าอะไรอะไรอยู่เดบิต อะไรอยู่เครดิตนะคะแล้วก็ใส่เงินสดค่ะ ชิดเส้นค่ะ เพราะอยู่เดบิต ใส่เลขที่บัญชีนะคะจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็หนี้สินเงินกู้ธนาคารอยู่เดบิต อยู่เครดิต เยื้องเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่เลขที่บัญชีค่ะจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท เช่นกันนะคะ เมื่อจบแล้วอย่าลืมเขียนคำอธิบายรายการก่อนขีดเส้นปิดนะคะ กู้เงินจากธนาคาร อันนี้คือจบสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความนะคะ แล้วก็ขีดเส้นปิดได้เลยนะคะ ค่ะ อย่างตัวอย่างทั้งหมดที่ยกไปนะคะ ก็เป็นในเรื่องของรายการเปิดบัญชีนะคะ แยกเป็นสองกรณี กรณีแรกการลงทุนครั้งแรกก็คือมีสามหัวข้อ กรณีที่สองคือเป็นในเรื่องของการเปิดงวดบัญชีใหม่ เริ่มรอบใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการบันทึกที่คล้ายๆกันใช้หลักการเดียวกันนะคะ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ อันแรกเป็นการเป็นการเปิดกิจการครั้งแรกลงทุนครั้งแรกกับอันที่สองเนี่ยเคยเปิดกิจการมาแล้วลงทุนมาแล้ว แต่ว่าเป็นยอดคงเหลือยกมาแล้วนำมาบันทึกนะคะ ว่าบันทึกยังไงเขียนคำอธิบายอย่างอย่างไรนะคะ ซึ่งสามารถไปศึกษากันสำหรับเรื่องของการการจัดผังบัญชีที่เข้ามาเกี่ยวข้อง สมการบัญชีที่มีการเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดที่เรียนไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยค่ะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปศึกษาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ